คำจำกัดความที่ว่า สภาพ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขสามครับ
อุ้ย
เอาละครับนี่คือปรัสนีหมายเลขสามนะครับแหมหลายๆคนต้องรู้จักคุณหน้าคุณตาเขาคนนี้กันเป็นอย่างดีครูไพบูลย์คุณกระต่ายเห็นหน้าปรัสนีหมายเลขสามครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบหกครับ
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกปีคำตอบแรกของคุณ
แอร์คิดว่าน่าจะรุ่นเดียวกับแจ็ค
เออเห็นด้วย
ถ้าถามแอร์นะ
พี่
งั้นแอร์รีบทายก่อนเลยแล้วกัน
เออ
แอร์คิดว่าสามสิบสามค่ะ
คุณแอร์บอกสามสิบสามใครต่อดี
ผมว่าน้อยน้อยกว่าน้อยไปเพราะว่าตอนเขาเป็นพระเนี่ยเราไหว้เขาผมว่าผมเป็นพี่เขาน่าจะสักสามสิบอะ
น้อยเหรอ เหรอ
คุณแจ๊คบอกสามสิบหมอฤทธิ์ล่ะ
น้อยน้อยหน่อยน้อยหน่อย
เคยไปสัมภาษณ์ตอนท่านเป็นเอ่อพศ
เออเออ
แล้วก็ถามอายุพอเราก็เอ๊ะใครพี่ใครน้อง
เออเออ
เออแบบอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเป็นน้อง
เหรอ
ใช่อายุน้อยกว่าฤทธิ์หนึ่งปี
อ้าว
เออข้อมูลชัด
เอ
นี่อายุอะไร
อ
นั่นคืออายุ
คนนั้นสามสิบเอ็ดครับ
คนนั้น
ชัวร์
คนนั้นด้วย
โอ้โห
คนนั้นน่ะ
อ่ะ
อ่ะใช่
นี่
เออ
เชื่อพี่หมอ
นี่ นี่ครูไพบูลย์คุณกระต่ายนี่เขาออกท่าขนาดนี้ผมไม่รู้คุณจะเชื่อเขาหรือเปล่านะสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่สามสิบหกปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับโอ้โหกดเร็วจังเลย
เชื่อ เปลี่ยนครับ
แล้วเป็นไงไปดูใกล้ๆแล้ว
ก็น่าจะน้อยกว่าผมปีหนึ่งเชื่อพี่หมอครับ
เชื่อพี่หมอ
เฮ้ย
เชื่อเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ครับผม
นี่สองข้อคุณมาแล้วไม่เชื่อทำไมข้อนี้จะมาเชื่อ
ก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าสองครั้งผมไม่เชื่อก็ก็ไม่ถูก รอบนี้ต้องเชื่อแล้วครับ เห็น
เอ้
งั้นคุณเปลี่ยนจากสามสิบ
ไหม
ย
หกปีเป็น
สามสิบเอ็ดปีครับ
สามสิบเอ็ดปีครับเอาละเชื่อคุณหมอฤทธิ์ปรัสนีหมายเลขสามครับคุณอายุสามสิบเอ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ดู
แอคเลยอ่ะแอคเลยอ่ะ
นี่เหมือนเขาเตรียมท่ามาเลยนะเขามั่นใจมากมีทั้งนั่งแล้วมีทั้งแบบผายมือลุกขึ้นมาแบบนี่เหมือนเล่นละครเวทีอ่ะ
แบบนี้เชื่อพี่หมอแต่
อะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับเงินโบนัสไปเลย ห้าพัน บาทเอาละมาคุยกับปรัสนีของเราหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับเชิญแนะนำตัวเลยเป็นทางการ
สวัสดีครับผมไพวันวรรณบุตรหรือมหาไพวันครับผม
สภาพความจำกัดความตอนแรกพูดมาทุกคนงงหมดเลยสภาพนี่คืออะไรยังไง
ครับ จริงๆคำว่าสภาพมันก็เป็นวลีฮิตในช่วงหนึ่งที่คนในโซเชียลเขารู้จักอยู่แล้วครับช่วงที่ผมเป็นพระอ่ะผมเริ่มมีการไลฟ์แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาใช้คำนู้นคำนี้อย่างเช่นคำว่าสภาพก็มีคนมาคอมเมนต์มาพูดถึงผมก็เลยยืมคำที่วัยรุ่นเขาพูดกันที่เป็นวลีฮิตนะเอามาใช้ในการเทศตอนเป็นพระ
อ่า แล้วมีอะไรอีก
ตาสครับ
อ่าตาส
จึ้งมากจึ้งจึ้งมากแม่อะไรเงี้ย
คืออะไรความหมาย ความหมายมันคือ
จึ้งก็แบบแต่งตัวจึ้งมากอะไรประมาณนี้ฮะหวานมาก
ดูดิ อ๋อดูดีมาก
ดูดีดูดีฮะได้ประมาณนั้นประมาณ
อะไรประมาณนี้แล้วมีอะไรครับ
ก็
อารมณ์เจาะ
อาหลุมเจาะฮะ
คืออะไรอาหลุมจ้อ
อืม
อาหลุมเจาะก็แบบรอยยิ้มแบบที่มันเป็นอย่างผมผมจะมีรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์เวลาผมยิ้มแล้วคนก็จะบอกว่ายิ้มแบบอาหลุมเจาะ
ยังไงอะค
ขอดูหน่อยได้ไหม
เหมือนตัว
ะ
ยังไง
อะไรนะเหมือนตัว อันบาก้าหรือตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอาบาก้าอาบาก้าฮะ
อัลปาก้าใช่ไหม
อ๋อ
ไหนยังไงอ่ะยิ้มยังไง
อ๋
คุณเอก
อืม
อ๋ออารุมจ้ออย่างนี้เลย
อ
ครับ
เออ
ทำไมถึงเรา
พี่เอพี่เอลองยิ้มไหมฮะ
อะไรผม
นิดนึงไหมฮะนิดนึงไหมฮะ
เออ
อ่า อารมณ์จ้า
อย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์เจาะ
มันดูมันดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่
ตรงไหน เอาอารุมจ้อไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ ได้ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าได้นะนะตั้งแต่แบบศึกมาแล้วตอนนี้เป็นฆราวาสเต็มตัวแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรท่องเที่ยว
อินฟูสายกินอย่างเดียวเลยฮะ
เออ
ชอบมากถนัดเรื่องการกินแต่หลังๆเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วแต่คือถ้ากินอย่างนี้คือตัวแตกแน่นอน
เออ ไปคาเฟ่ด้วย
ครับ
สายแฟร์ด้วยได้ข่าว
ผมเป็นคนชอบแบบนั้นติดๆนิดนึงฮะชอบแบบไปแบบคาเฟ่ถ่ายรูปเป็นคนชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายรูปคนถ่ายรูปอาหาร
เออ เออเอ๊ะงั้น ขออนุญาตแอบไปดู ไอ จี หน่อยได้ไหม
เอ้
ได้ครับ
อ่ามาดู ไอจี
ย
คุณเอกกันหน่อยซิเป็นยังไง
นี
อ่านี่
อ่าอารมณ์เจาะกับ
่
อันนี้ก็คาเฟ่ที่หนึ่งครับ
กระต่าย
อ่าเป็นคาเฟ่โหนี่นี่โอ้นี่ไปทะเล
อ๋อ
นี่ไปทะเลฮะ
อ่
อ่
ครับอื
า
า
ม
อ่
เอ๊ะเดี๋ยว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 
อันอันนี้คือมันแนวคาเฟ่ตรงไหน
อ่า
เอ๊ะ
ฮะ
อ่า
เอ๊ะยังไงฮะ
อ่า
อ้าว
เป็นเรื่องแล้ว
อะยังไงอะยังไงอะ
อุ้ย
อะยังไงอะยัง
อะยังไงก่อน
ผมขอผมขอถอนตัวกลางรายการได้ไหมฮะ
คืออะไร โอ้ไม่ได้ฮะยืนตรงนี้แล้ว
ขอเดินออกจากรายการได้ไหมฮะ
หนุ่มคนนี้คือใครอ่ะ
น้องครับน้อง
ชื่ออะไรครับ
มินมินยงฮะ
เห็นสาวๆต้องถามแน่เลยว่ามีโอกาสไปเจอหนุ่มคนนี้ที่ไหนยังไงฮะ
เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ตลาดนัดครับตลาดจอร์จแฟร์ที่ตรงพระรามเก้านี่
อ่า อ่าเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวดีๆแล้วแล้วเราไปเจอเขายังแล้วคุยยังไง
ก็คือมันเป็นวันอาทิตย์ตลาดจอร์จแฟร์คนจะเยอะมากครับแล้วโต๊ะจะเต็มหมดเลยเขาจะมีโต๊ะที่นั่งแล้วกั้นๆคือมันเต็มทุกโต๊ะยกเว้นโต๊ะที่มินยงเขานั่งกินอยู่
เออ เออ
ไม่จริงหรอกมั้ง
โอ้โห แล้วพอเว้นปุ๊บเราไง
ดูดูพี่ฤทธิ์จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
นั่นน่ะสิ
แล้วยังไงนะ
ถึง ถึงเขาไม่เว้น
พอ
อะไรนะครับ
ก็แทรกตัวเข้าไปอ่ะ
มันพอมีที่
ก็ ก็จะกลับแล้วแต่ว่าอยากกินน้ำปั่นก็เลยก็เลยไปสั่งน้ำปั่นแล้วก็ขอนั่งโต๊ะเดียวกับเขาครับแล้วก็ชวนคุยทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะน้องเขาดูหยิ่งๆเขาไม่ค่อยพูดเราก็นึกว่าถ้าเป็นคนไทยคือถ้าถ้าบุคลิกนั้นคือหยิ่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ใช่คนไทยเขา
อ่า อ่า เออ เอาเขาต่างชาติเขาก็ไม่รู้จะคุยกับใครอ่าพอเราเข้าไปนั่งคุยแล้วเป็นไง
เขา ใช่ครับก็เลยไปนั่งคุยกับเขาก็เลยรู้เรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยครับว่าเขาเป็นคนเกาหลีมาเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ตอนกลับก็เลยถามว่าพักอยู่ที่ไหนฮะเขาก็เลย
อ่า
เลยเอาคีย์การ์ดให้ดูว่าพักอยู่ที่นี่ก็เป็นคอนโดที่อยู่คอนโดเดียวกัน
ที่นี่ เอ้าอยู่คนเดียวกันด้วยอีก
อยู่คอนโดเดียวกันครับ
เอ๊ะโอ้โห
ก็เลยเลยไอ้นี่ฮะ
บังเอิญนะ
มันบังเอิญ
ครับ มัน
เออดู
เนาะ
ดูเป็นแบบพรหมลิขิตยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาผมลิขิตหรือมารลิขิตก็ไม่รู้นะ
เออ เออ ถึงวันนี้แล้วนะฮะตั้งแต่ศึกมาจนถึงวันนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ละสามเดือน
ครับ น่าจะได้แล้วครับสามเดือนครับสามเดือนแล้ว
อ่าชีวิตเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วฮะเริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มรู้แล้วว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เออเพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโดนมีกระแสอะไรพุ่งเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ฮะก็ ครับผมมันผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติฮะเพราะว่าเราออกมาเนี่ยเราอยู่แต่เป็นพระ เป็นบวชอยู่ตั้งหลายสิบปีนะออกมาคนก็สนใจว่าเอ๊ะสึกมาแล้วเราจะเป็นยังไงอะไรยังไงพอคนเริ่มรู้แล้วคนก็ไม่ได้สนใจพี่
อ่างั้นสามเดือนที่ผ่านมา หลังจากเรามาเป็นชีวิตฆราวาสเต็มตัวนะครับเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายมีอะไรอยากบอกคนที่รักเราไหม
ครับ ผมขอบคุณทุกคนหรือใครก็ตามที่ยังหนุนใจผมอยู่ยังทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีกำลังใจที่จะ ที่จะทำอะไรตอบแทนเพื่อสังคมหรือแม้แต่ตัวเพื่อตัวผมเองในการที่ผมจะก้าวต่อไปแล้วก็เพื่อการมีชีวิตที่มันดีมากขึ้นมากขึ้นครับ
เอาล่ะนี่ก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมอยากจะติดตามติดตามได้ที่
ก็แฟนเพจเลยครับชื่อไพรวัลย์วรรณบุตรครับแล้วก็มีช่อง YouTube ครับชื่อไพรวัลย์ Official Channel ครับ
เข้าไปติดตามกันได้แล้วกันเป็นกำลังใจหนุนใจให้ด้วยเหมือนกัน
ได้ครับ ขอบคุณพี่เอนะครับขอบคุณครับ
อ่าวันนี้นะครับขอบคุณคุณเอกไพรวัลย์วรรณบุตรด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.